ชมผู้หญิงยังไงให้ได้ใจเขาไปครองนะคะโหคลิปนี้ได้แบบ ฝากผู้ชายแทบจะทุกคนเลยนะ ถ้าเกิดใครที่ยังจีบผู้หญิงไม่ติดนะคะ หรือว่าสงสัยว่าทำไม ชมแล้วทำไมเขาถึงไม่ชอบบางคนก็หันหลังหนีไปเลย บางคนก็ปิดแชทหนีไปเลยก็มี <laughs> หรือว่าไปนัดเดทครั้งแรกไปชมเขาอีท่าไหนก็ไม่รู้เขาหายไปเลยนะคะ คุณมาเอาเทคนิคจากครูเกรซกันว่าทำไมเนาะแล้ววิธีการมันคืออะไรที่จะชมให้เขาเนี่ยได้ใจนะคะ อันแรกคุณต้องชมจากใจของคุณเลย จากใจเนี่ยหมายถึงว่าคือคุณไม่ต้องแบบว่าไป แต่งโคลงกลอนมาจากบ้านหรือคิดมาจากบ้านอะไรแบบเนี้ยบางทีเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีเซนส์แรงนึกออกปะว่า คนเนี้ยตั้งใจชมเราหรือเปล่า หรือเขาแซงพูดหรือเปล่า หรือเขาไม่ได้ มีความแบบว่า คือ pay attention ที่จะสนใจคุณจริงๆอ่ะผู้หญิงมองออกนะ ผู้หญิงนี่เซนส์แรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราชมอ่ะ มันต้องออกมาจากใจเนาะ เช่นสมมุติคุณลองสังเกตดูซิว่า วันนี้เขาแบบ อารมณ์เป็นยังไง คุณเห็นหน้าเขาเนี่ยครูว่าคุณพอจะเดาคนได้อะเนาะ อาจจะแบบ วันนี้ดูท่าทางแบบ มีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรดีๆหรือเปล่าแชร์ให้ฟังหน่อยสิอะไรเงี้ยนึกออกปะเขาก็แบบรู้สึกว่าคุณสนใจเขาจริงๆคุณสังเกตเขาจริงๆ ถูกไหมหรือว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยแบบ น้ำเสียงเนี่ย วันนั้นมันไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยน้ำเสียงแบบนี้แสดงว่าเขากำลังอารมณ์ไม่ดีถ้าสมมุติว่าจู่ๆคุณแบบอุ๊ยวันนี้เป็นยังไงดูท่าทางมีความสุขนะอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่คุณได้ยินเสียงเขาแล้วว่าเสียงเขาไม่แฮปปี้อ่ะ <laughs> ผู้หญิงเพ่นนะคะ ข้อที่2นะคะชมถึงความตั้งใจของเขานะคะ ความตั้งใจเนี่ยคือแบบ สมมุติเขาแบบอยากจะทำงานอะไรสักอย่างให้สำเร็จตามเป้าหมายทุกคนมันจะมีจุดเริ่มต้นถูกไหมจุดเริ่มต้นตรงนั้นแหละคุณเห็นหรือเปล่าว่าเขาอะมุ่งมั่นแค่ไหนเขาพยายามมาแค่ไหนเขาลองผิดลองถูกมาแค่ไหนหรือเขาเคยล้มเหลวมาบ้างมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย ทุกอย่างเนี่ยมันรวมกันเป็นความมุ่งมั่นหมดเลยนะถ้าไม่มีความตั้งใจอะ สุดท้ายเราจะทิ้งกลางทางใช่ไหมเราก็จะไม่เอาไม่ทำแล้วยาก ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วเหนื่อยจังเลยอ่ะอันนี้คือคนที่ไม่มีความมุ่งมั่นถูกไหมคะแต่ถ้าคุณเห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะทำอะไรแล้วแบบเต็มที่อ่ะไม่ยอมแพ้เลยอ่ะ ชมเขาค่ะเพราะว่าการที่ใครจะมาเห็นอะไรแบบนี้ของความมุ่งมั่นตรงนี้ มันยากนะที่คนคนหนึ่งจะสังเกตนะคะแต่ถ้าสมมุติคุณเห็นแล้วคุณพูดมันออกมาได้อ่ะเป็นแบบกระจกอ่ะนะคะแบบพูดถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจที่อยู่ในตัวตนของเขาอ่ะให้เขาฟังได้แล้วคุณชื่นชมอ่ะคุณอย่าบอกให้นะผู้หญิงอ่ะเขาจะประทับใจคุณมาก เอาเรียกง่ายๆว่ากลับบ้านไปนี่คือนึกถึงแต่คำพูดของคุณ และมันก็จะตราตรึงอยู่ในใจอยู่อย่างนั้นเพราะว่า น้อยคนนะคะที่จะมองเห็นสิ่งนี้ในตัวเขาข้อที่3นะคะให้ชมถึงความเก่งในการเลือกของเขาค่ะ ผู้หญิงส่วนใหญ่เลือกอะไร เลือกอาจจะเป็นเลือกสีลิปสติกอะไรเงี้ยเข้ากับรูปหน้าเข้ากับสีผมหรือเปล่าหรือว่าเลือกเสื้อผ้าแมทช์กับ กาลเทศะหรือว่างานหรือเปล่าหรือว่าเหมาะกับชุดในที่ทำงานของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เลือกรองเท้าเลือกนาฬิกาหรือว่าสีของเล็บอะไรเงี้ยเหมาะหรือเปล่าคุณสังเกตดูให้ดีผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันถูกไหม เรามองเห็นจุดนั้นหรือเปล่าไม่ใช่ไปถึงโหนี่สวยจังเลย คุณจะบอกให้นะคำว่าสวยเนี่ยเป็นคำที่เกลื่อนมาก มันจะดูแบบ คือมันหาง่ายอ่ะไปทางไหนก็มีแต่คนพูดคำนี้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราสามารถพูดไปถึงการเลือกที่มันโหเก่งมากเลยอะแมทช์กันขนาดนี้เลือกได้ยังไงอะคุณรู้ได้ยังไงว่าสีนี้ต้องเข้ากับสีนี้ นั่นแหละนั่นแหละ เขาจะรู้สึกว่าคุณสังเกตแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเห็นถึงความตั้งใจของเขา นะคะเพราะฉะนั้นนะชมผู้หญิงนะดีเทลคุณต้องรู้ข้อที่4ค่ะชมถึงความกตัญญูของเขา ครูจะบอกให้นะใครที่ได้ยินสิ่งนี้หัวใจนี่แบบตุ๊ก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 ประทับใจคุณมากๆเลยเพราะว่าเรื่องของความกตัญญูกตเวทีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ครูเกรซมองว่ามันไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวถูกไหมคนคนหนึ่งอ่ะจะต้องแบบว่า สร้างสมบารมีมาพอสมควรต้องทำทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยถึงจะเรียกได้ว่าเป็นคนกตัญญูถูกไหมแล้วคุณมองเห็นแล้วคุณดึงมันมาพูดได้อะ ว่าโอ้โห นับถือน้ำใจมากเลยอะเป็นคนที่กตัญญูมากๆอะไรอย่างเงี้ย ครูรับรองผู้หญิงคนนั้นเขาจะ หลงแล้วก็ประทับใจในตัวคุณแน่นอนเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีใครชมกันง่ายๆด้วยนะคะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะบางคนทำไม่ได้ คนที่ทำไม่ได้ก็จะไม่พูดออกมาก็จะไม่ชมคนอื่นเหมือนกัน เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คุณเอาไปพูดกับเขาได้เลยข้อที่5นะคะชมในเรื่องของทักษะการอ่านคนเก่งของเขาถ้าเกิดว่าคุณเห็นแล้วว่าคนนี้เป็นคนที่แบบเท่าทันคนหมดเลยอ่ะเป็นคนอ่านใจคนเก่งอะไรเงี้ยชมค่ะชมเพราะว่าเขาจะรู้สึกแบบว้าว ฉันเก่งอ่ะฉันแบบอีโก้ฉันขยายขึ้นมาทันทีเลยแม้ว่าตัวเขาจะเป็นผู้หญิงนะกูจะบอกให้ว่า คำชมเหล่านี้เป็นคำชมที่ ทุกคนต้องการ การที่เราชมเขาว่าเขาอ่านคนได้เขาอ่านคนเก่งเนี่ยมันจะมีความเหนือขึ้นมานึกออกปะมันรู้สึกว่าเขาเหนือขึ้นมามันรู้สึก proud ภาคภูมิใจในตัวเองเพราะฉะนั้นคุณให้สิ่งนี้เขาค่ะ เก็ตยังอันเนี้ยถ้าเกิดใครใช้นะครูจะบอกให้ว่าผู้หญิงบางคนนะติดคุณแจเลยนะครูให้อีกข้อหนึ่งนะคะให้ชมเขาว่า เขาอ่ะเป็นคนที่คุยสนุกอยู่กับคุณคุยกับคุณแล้วแบบผมสบายใจมากเลยคุณเหมือนกับ เป็นพื้นที่ที่มันปลอดภัยสำหรับผมอะผมสามารถเล่าได้ทุกอย่างเลยอะ ว้าวเนี่ยถ้าคุณชมแบบนี้นะผู้หญิงไม่ไปไหนเลย <laughs> ผู้หญิงเขาจะแบบว่า มีอะไรก็เล่าให้ฟังได้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะคือเขาจะคอย support คุณละทีเนี้ย get ไหมผู้หญิงชอบนะได้ยินคำชมอะไรแบบนี้เขารู้สึกว่าตัวเขาคือคนสำคัญตัวเขาคือคนที่ได้รับการยอมรับ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำชมที่ครูเกตพูดมาทั้งหมดคุณใช้ในการจีบผู้หญิงได้เลยเนาะและถ้าเกิดใครอยากได้เกี่ยวกับ วิธีการมัดใจนะคะวิธีการครองใจให้คนหลงวิธีการพูดวิธีการใช้จิตวิทยาเทคนิคต่างๆเนาะให้คุณไปเรียนในคอร์สจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงนะคะคอร์สเนี้ยผู้ชายก็เรียนได้ผู้หญิงก็เรียนได้นะคะครูเกตมีสอนไว้ในคลิปกลุ่มปิดถึง 30 EP ด้วยกันคุณไปนั่งฟังได้เลย 30 คลิปนะคะแต่ละคลิปก็มีความยาวประมาณ 15-20 นาทีเนาะใช้จิตวิทยาทั้งหมดในการมัดใจคนที่คุณรักคนที่คุณชอบนะคะราคาเต็มของคอร์สนี้อยู่ที่ 8,900 นะคะใครที่ลงคอร์สนี้นะคะฟังราคาพิเศษเนาะครูเกตจะให้คุณเพียง 1,890 นะคะเอาไว้ทันโปรเนาะเพราะว่าราคาจะปรับขึ้นเรื่อยๆนะคะเนื่องจากว่า ครูอาจจะมีเนื้อหาเพิ่มเติมเข้าไปให้คุณด้วยเรื่อยๆเหมือนกัน เนาะโห30 EP คุ้มไหมคุ้มนะและเชื่อมั่นว่าจิตวิทยาเหล่านี้ ส่วนใหญ่เราจะไม่เคยได้เรียนจากในโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นมาเอาเทคนิคราคาแพงนี้ไปแล้วก็ใครที่อยากได้นะคะ อีบุ๊กนะ100คำชมพูดให้แฟนหลงคุณทันทีอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ รูปประโยคของคำชมที่เราสามารถใช้ครองใจมัดใจคนได้เหมือนกันบางคนชมคนไม่เป็นน่ะเหมือนที่ครูเกตบอกว่าสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากได้ยินแล้วเขาเป็นคำแบบโหลนึกออกป่ะ เขาได้ยินจากทุกที่ที่เขาไปค่ะ ในแพลตฟอร์มเยอะแยะคอมเมนต์เนี่ยสวยสวยมันเยอะนะนึกออกปะมันก็เลยกลายเป็นคำที่บางทีมันไม่ได้ไปครองใจคนเพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะมีเซตคำพูดให้กับคุณว่าต้องขึ้นต้นประโยคด้วยอะไรและตามด้วยอะไร มันถึงจะสามารถมัดใจเขาได้ซึ่งคำชมในอีบุ๊กอันนี้เราสามารถกดเปิดอ่านภาพนะคะที่ครูเกส่งไฟล์ให้ได้เลยคุณสามารถเลือกรับไฟล์เนาะช่องทางที่คุณแชทกับแอดมินหรือว่ารับทางอีเมลก็ได้แจ้งแอดมินได้นะคะราคาเต็มของอีบุ๊กอยู่ที่ 1,900 นะใครที่ฟังคลิปครูเกอยู่ตอนนี้รับราคาเพียง 999 เท่านั้นนะคะอ่ะใครอยากได้อะไรติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางนี้เนาะไปเอาความรู้กันนะคะ